ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง พ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเป็นสามนอยมัดรวม หลังจากนั้นก็คือไปรอลุ้นรัฐบาลไทยเลยเนาะค่ะ ไปรอลุ้นรัฐบาลไทยนำกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องก็ได้เนาะค่ะ ได้โชคได้ลาภบนล่างรัวๆ เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สามตัวแตกๆ โลดเนาะ 16 มื้อพ้อเทื่อหนึ่งกับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ก็ไปลุ้นนำกันว่า สูตรใดจะเข้า เจ้าใดจะวินเนาะค่ะ มื้อนี้กับรัฐบาลไทย แอดจุดธูปเลขปู่ไว้อยู่เด้ค่ะ เอาเวลาจัก 2 นาทีเนาะค่ะ เอาเวลาจัก 2 นาที ขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ คาเทียเลยไปใส่สามนอยมื้อนี้เนาะ รัฐบาลไทยสามนอย ซึ่งแอดอัดคลิปมื้อเช้านี่แอดเอาลงอยู่ เอาลงช่องอยู่เนาะค่ะ กะหลายท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปรัฐบาลไทยก็น่าจะเห็นอยู่เนาะค่ะ คลิปรัฐบาลไทยกะขอให้เฮงให้ปัง ขอให้มาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อน สำหรับลาวพัฒนามื้อคืนนี่ เวลาเนาะค่ะ สิงเบิ่งเวลาแล้ว ลาวพัฒนามื้อคืนนี่ของน้องต้ากับเซียนสารคามกะผ่านได้ฉลุยอยู่ค่ะ น้องต้าเข้าตัวกลับ เซียนสารคามเข้าตัวตัดเนาะค่ะ เลขติดบนล่างแอดมาสองตัว เดินดีเด้อพี่น้อง เดินยาวๆ เลยสำหรับเลขติดบนล่างเนาะค่ะ สำหรับเลขที่แอดเฮ็ดออกมามีสูตรเด่นบน หรือว่าบนล่างก็เดินอยู่ สูตรใดเดินแอดจะลงต่อเลยหลังรัฐบาลไทยออกบ่ แต่ถ้าแนวทางเฮาเข้า เฮาก็จะได้ลงแนวทางลาว รัฐบาลไทยนำเนาะค่ะ สูตรใดเข้าแน่ สูตรใดเดินแน่ เฮากะต้องเบิ่งเนาะค่ะ แจ้งผลหลังออกเนาะค่ะ เวลาก็จ่อจั่นเข้ามาแล้วเนาะค่ะ หลายท่านก็ใจเต้นตุ่มๆ ตามๆ แล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะความหวังกะบ่ไกลกันเนาะค่ะ บ่ไกลกัน เอาให้ได้บนล่างเด้อพี่น้องนะคะ สูตรเฮาก็มีหลายสูตรเนาะค่ะ เข้าทุกครั้ง ผลออกทุกครั้งก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุด สูตรใดจะเข้าวิน สูตรใดจะไปจั่งใดก็อีกบ่เกิน 40 นาทีก็รู้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง อีกบ่เกิน 40 นาทีเฮาก็สิรู้แล้ว ไปสู่แนวทางก่อนเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนนำกันค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ไปดูงานเมื่อวาน เมื่อวานนี้เนาะพี่ แอดวางเลขติดบนล่างไว้ที่ 062 มานอยแรกพี่น้อง 0 มาบนล่างเลยเนาะค่ะ 0 มาบนล่างที่ 40 กับ 01 เฮาบ่ได้จับเมื่อวาน ไปนอยปกติ 13158 บ่มีนะคะ ไป VIP 94953 บ่มี 2 กับ 6 เลยเมื่อวาน แอดวางเลขติดบนล่างเลขวิ่งรูดของแอดวางไว้ 3 กับ 5 เนาะค่ะ นอยแรกบ่มี 3 กับ 5 นอยปกติ 13158 นะคะ 3 มา 5 มา โอ้ย เสียดาย จริงๆ แล้วตัวนี้ โอ้ย แอดว่าแม่นแอดวางผิด บ่แม่นเนาะค่ะ แอดว่าแม่นแอดเขียน 39 สองเทื่อนะคะ ค่ะ 3 กับ 5 เนาะค่ะ มาปกติบนล่าง ไป VIP 94953 เข้าตัวกลับ 35 เนาะค่ะ 5 มาอยู่สองรอบ 3 กะมาอยู่สองรอบ 31 กับ 53 5 มา 58 กับ 53 เนาะค่ะ เสียดายของเฮาบ่มี 58 เนาะพี่น้องเนาะ มีตั้งแต่ 59 กับ 57 จ่ง 58 ไว้ให้ออกเนาะค่ะ อ้าว ไปเบิ่งของน้องต้า น้องต้าเข้าบ่น้อ เมื่อวานว่าแม่นหลุดล่ะค่ะ น้องต้าวางที่ 1 กับ 7 นอยพิเศษมา 740 01 เอาเข้า 01 เข้าตัวกลับอยู่ค่ะ นะคะ 7 ไปหลักร้อย มานอยปกติ 13158 บัดนี้ 1 มาอีกเนาะค่ะ 1 มาอีก 58 บ่มี 7 เกิดเทื่อเดียวแต่ไปหลักร้อยนะคะ นอย VIP 94953 บ่มีเนาะค่ะ 1 มาอยู่สองครั้งที่ 01 กับ 31 เมื่อวานนะคะ มาส่ำนั้น ตามกันต่อเนาะค่ะ พี่น้อง ตามกันต่อ แนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ มีเข้ามีหลุด แอดสิทันบ่ เดี๋ยวแอดสิลงรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยว่าซั่น ลาวพัฒนาต่อเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ถ้าเวลามันกระชั้นชิดกับการฟังผลของรัฐบาลเนาะค่ะ ไปลุ้นซอยพี่ซอยน้องเนาะค่ะ ลุ้นซอยกันกับแนวทางเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งงานของมื้อนี้กับสามนอยเนาะค่ะ ที่สามนอยมัดรวม มื้อนี้แอดวางติดบนล่างไว้ที่ 517 เนาะค่ะ แอดจะสลับเมจิกให้อยู่ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าแอดก็เข้าใจอยู่ มันบ่ชัดเจน มันเบิ่งยากเนาะค่ะ ช่องอื่นเพิ่นเอาเมจิกใหญ่เขียน มันก็เห็นตัวเลขง่าย แต่ปัญหามันก็อยู่ตรงที่ว่าแอดแพ้เมจิกบัดนี้นะคะ ไปที่เลขติดบนล่าง 517 นะคะ สามรอบสามนอยได้เด้อค่ะพี่น้อง วิ่งรูด 8 กับ 6 จับคู่ 84 87 64 67 สามตัวหางเดียวคือ 806 นะคะ 806 น้องต้าวางมื้อนี้ไว้ที่ 4 กับ 9 นะคะ 4 กับ 9 จับคู่ 45 41 47 95 91 97 สามตัวหางเดียวคือ 985 พี่น้องตัดเลนได้ที่ 95 นำเด้อค่ะ นะคะ เอาให้พี่น้องแคปเอากับสามนอยมื้อนี้เนาะค่ะ สามนอยมัดรวมกับน้องต้ากับแอดจิต เพราะว่าเซียนสารคามเพิ่นบ่ได้เฮ็ดสามนอยแล้วนะคะ เพิ่นจะลงให้เฮาเฉพาะลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทย สำหรับรัฐบาลไทยของเซียนสารคามถ้าเข้ามื้อนี้จะเป็น 3 วัน 3 งวดติด ลาวพัฒนาเพิ่น 4 มื้อติดได้ มื้อที่ 5 หลุด มื้อที่ 6 มื้อคืนนี้นะคะ เดิน 14 บ่แม่น 51 ตัวตัดเนาะค่ะ เขาเริ่มนับใหม่ 4 งวดติด งวดที่ 5 หลุด มามื้อที่ 6 เดินค่ะ มื้อวันจันทร์นี่จะเป็นจังใดเนาะ ให้พี่ให้น้องติดตามเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้กะพี่น้องผู้เห็นตัวเลขแนวทางแล้วฟ้าวมีธุระกะไปก่อนได้ เพราะว่าแอดจะเอาเวลาให้มันครบก่อน เหลืออีกประมาณ 40 วินาทีเนาะค่ะ กะพี่น้องกะไปก่อนได้เลยเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายท่านที่เบิ่งคลิปจบที่บ่ได้มาคอมเมนต์บอกแอดเนาะค่ะ แอดเข้าไปเบิ่งกะเห็นอยู่ค่ะ พี่น้องขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ที่เบิ่งจบเนาะค่ะเนาะ ที่มีน้ำใจให้กับทางช่องเฮา แอดก็กราบขอบบุญขอบคุณ ขอให้เฮงให้ปังกับแนวทางที่เฮาวางลงไปเด้อพี่น้อง ขอให้โชคดี รอบนี้ก็ขอให้ผ่านรัฐบาลไทยไป จั่งไปต่อสามนอยกันเนาะค่ะ ขอให้ได้หลายๆ เด้อพี่น้องนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ